Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. กราบ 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 ต่อไปนี้นะคะ เราก็จะมาไหว้ท่านพระโพธิสัตว์กวนอิมอวโลติเกศวรต่อค่ะ Namo ปุนซือเสเกียเมานีฟู Namo ปุนซือเสเกียเมานีฟู Namo ปุนซือเสเกียเมานีฟู Namo เกกลกซือไกออนีทอฟู Namo เกกลกซือไกออนีทอฟู Namo เกกลกซือไกออนีทอฟู Namo ไตซือไตปี้กวนซืออิมพอซัก Namo ไตซือไตปี้กวนซืออิมพอซัก Namo ไตซือไตปี้กวนซืออิมพอซัก กราบ ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการองค์สมเด็จพระศากยมุนีพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการองค์สมเด็จพระอมิตาภพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการองค์สมเด็จพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์อวโลติเกศวร กราบ Namo ไตซือไตปุย กิ้วโก กิ้วลัง กวนไตเหลงกำ กวนซืออิมพอซัก Namo ไตชื่อไตปุย กิ้วโค กิ้วลัง กวนไตเหลงกำ กวนซืออิมพอซัก Namo ไตชื่อไตปุย กิ้วโค กิ้วลัง กวนไตเหลงกำ กวนซืออิมพอสัก นะโมฮุก นะโมฮวบ นะโมเจง นะโมกิวโก กิวลัง กวนซืออิมพอสัก ทังจีโต โอม เกียลอหัวโต เกียลอหัวโต เกียออหัวโต ลอเตียหัวโต ลอเกียหัวโต สาพออ เทียนลอซิง ตีลอซิง นังลีลัง ลังลีซิง เจกเจียจาย เอียหัวหุยติง นะโมหมอ อปัวเยีย ปอลอปิก
กราบ
โชยชิวโชยงังบอไงไตปุยซิมทอลอนี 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 ปึงชื่อออนีทออยู่ไล ปึงชื่อออนีทออยู่ไล ปึงชื่อออนีทออยู่ไล
กราบ
นะโมโหราตันนอตอลาเยเย นะโมออลีเย พอลูกิติชอปอลาเย พอที่สักตอพอเย มอฮอสักตอพอเย มอฮอเกียลูนีเกียเยงัน ฝักพันลาฟาอี สูตันนอตันแซ นะโมเสกิดลีตออีมงออลีเย พอลูกิตี สิกฟูลาเลงทอพอนะโมนอลากินซี ซีลีมอฮอพันตอซาแม สักพออทอเตาซีพง อซียิน สักพอสักตอนอมอพอสักตอนอมอพอเค ฟะมอฟาตาเทา ตันจีทอ งันอพอลูซี ลูเกียตี เกียลอตี อีซีลี มอฮอพอที่สักตอสักพอสักพอมอลามอลามอซีมอซีลีทอยิน กีลูกีลูกีดมง ตูลูตูลูฟาเซเยตี มอฮอฟาเซเยตี ทอลาทอลาตีลีนี สิกฟูลาเย เจลาเจลามอมอฟามอลามกตีลี อีซีอีซีสิทนอสิทนออลาเซียงฟูลาเสลี ฟาซอฟาเซียง ฟูลาเสเย ฟูลูฟูลูมอลาฟูลูฟูลูสีลี ซอลาซอลาเสลีเสลีซูลูซูลูพอทีเย พอทีเย พอทอเย พอทอเย มีตีรีเยนอลากินซีตีลีสิทนีนอพอเยมอนอสอพอฮอเสอทอเยสอพอฮอมอฮอเสอทอเยสอพอฮอเสอทอยีอีสิทพันลาเยสอพอฮอนอลากินซีสอพอฮอมอลานอลาสอพอฮอเสอลาเจงอโมเคเยสอพอฮอสอพอมอฮออเสอทอเยสอพอฮอแจกิจลาอเสอทอเยสอพอฮอปอทอมอกิจเสอทอเยสอพอฮอนอลากินซีพันเคลาเยสอพอฮอมอพอลีเซงกิจลาเยสอพอฮอนามอฮอลาตันนอตอลาเยเยนามออลีเยทอลูกิติชอพันลาเยสอพอฮองันเตตินตูมันตอลาปัตตอเยสอพอฮอ กราบ บทต่อไปเป็นการไหว้พระคาถา ท่านพ่อพระพิฆเนศ ท่านพ่อพระศิวะ ท่านพระแม่อุมาเทวี ท่านพระแม่สุรัสวดี ท่านพระพรหม ท่านพระตรีมูรติ เพื่อนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าของตัวข้าพเจ้า โอมชีคเนสายะนะมะหา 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 โอมนะมัสสิวา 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 โอมพรัมมายะนะมะหา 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 โอมชยศรีปรวตีมาตา โอมชยศรีปร วตีมาตา โอมชัยศรีปรวตีมาตา โอมสุรัสวตีมาตา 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 โอมทันตาตรยะนมหา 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 กราบ บทต่อไปเป็นการสวดพระคาถาเงินล้าน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิชามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิชามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม Mite bāhuhati buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา กราบ กราบ กราบ